อืม ใช่ไหมครับ
9 เดือน 9
<laughs> นานเหมือนกันเนาะกันยาเนาะ กันยาตุลาพฤศจิกามกราจะเข้ากุมภา บาง
ถ้าตูม
อืมเช็คให้หน่อยเนาะครับเนาะดีใจไงดำมากไหมโอ้ นี่ไง <laughs> โอเคครับ มาเช็ครถนะครับ
มัน
ครับผม
บางคันแต่งมาอะไรเงี้ยแต่เครื่องมันก็โทรมไปมาก
ครับใช่
โทรมเร็วกว่าเดิม
จริงเนาะครับเนาะ อย่างเราไม่ได้ไปแก้ไขดัดแปลงเนาะ
ครับ
เรามันอายุเยอะไม่ใช่เด็กมันก็เลย น่าจะใช้อืม
ดู
ถึงแม้มันจะใช้ดีแต่ต้อง เพราะมันอยู่ภายในเราก็ไม่สามารถเห็น
ดูด้วยตาได้
เหมือนโซ่ด้วยตาเนาะอืม
ใช่ใช่ ต้องถอดดู
ครับ
ถอดเช็ค
อืม ตอนนั้นไปธุระไปดูโคมเนาะไปขาดกลางทางโอ้ยเราก็เป็นไรเนาะปรากฏว่ามันก็แหลกแล้วเนาะ นี่ไงโอ้ สภาพ
ร้าวแล้ว
เล่าเลยครับ
ครับพี่ฉีก
แพงไหมครับเส้นต่อเส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่ง400 กว่าบาท
เหรอ ดูมันยังไงบ้างดูสภาพของช่างในสายตาช่าง
ก็ถ้ายังไม่สะดวกวันนี้ รอบหน้าอาจจะได้
โอเคเนาะให้พี่เปลี่ยนเป็นอย่างๆก็แล้วกันนะครับเนาะ
ได้ได้วันนี้ก็จะมี
ครับครับผม
ก็ วันนี้ก็เริ่มหลวมแล้วพี่
อืม มีหน้ามันเหมือนกระตุกกระตุกเวลามันมีผลใช่ไหมครับเวลา
ตัวนี้เวลาสตาร์ท
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เวลาสตาร์ทเครื่อง
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลวม
เวลาสตาร์ทเครื่องอืม
อันนี้แจ้งไว้ก่อนดูถอดออกมาแล้วเห็นนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งพี่ไว้ก่อนเนอะ
ครับ ได้ได้อันไหนที่แจ้งพี่ได้พี่จะได้
ครับ
รับเอาไว้เพื่อความเหมาะสมเนาะครับ
มีสายพานฝาครอบแล้วก็ผ้าเบรกหลังนะครับ
โอเค
ประมาณนี้
อันนี้ชุดนี้ที่จะต้อง
ต้องซ่อมบำรุงใหม่
แนวโน้มซ่อมบำรุงใหม่เนาะโอเค
บำรุงต่อไปส่วนวันนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่อง
ครับ
น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะประเมินซีลโช้คให้
อืม ได้
ครับ
แล้วก็
อันนี้กองเปลี่ยนรอบนี้เลยนะครับ
ได้เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวผมประเมินราคาให้ก่อน
อืม รอบแล้วเห็นช่างเข้าเติมน้ำมันอะไรในนี้ให้
อ๋อน้ำยาล้างหัวฉีด
มันดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้สินค้าหมด
โอเคไม่เป็นไร
รอบหน้าก็ได้
ก็ได้ได้ได้ โอเคงั้นก็ดูตามที่ช่างเห็นว่าเหมาะสมนะครับเนาะ
ถ้าพอไม่พอยังไงก็เปลี่ยนยางหน้าไปวันนี้เลยก็ได้
อืม ได้ได้ได้ค่าตังค์พอเพียงจะได้เพียงอย่างหน้าไปเลย
ครับ
ขอบคุณช่างโอเคเชิญตามสบายนะครับขอบ
ช่วยประเมินราคาให้หน่อยเรื่อง
ได้
น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายแหวนรอง กรองอากาศซีลโช้คสองข้างแล้วไม่เพียงพอไหมพอไม่ได้
อืม พี่ดูแลให้นะครับบำรุง นี่ไงรถคุณเฮงที่สาขาจอมพระท่านผู้ชม
นี่ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อน ก็ตามที่แจ้งไปมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเฟืองท้าย
ครับ
มีไส้กรองอากาศ แล้วก็มีซีลโช้คสองข้าง
อืม
แล้วก็เป็นยางนอกล้อหน้า อันนี้ยางนอกล้อหน้าแจ้งราคาก่อนนะครับ ก็ ซีลโช้คถ้ากรณีที่จะเปลี่ยนนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวแจ้งก่อนนะ
ครับ
ก็มีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย มีไส้กรองอากาศ มีซีลโช้คสองฝั่ง แล้วก็มียางนอกล้อหน้า
ครับ
ยางนอกล้อหน้า อันนี้605 บาท
อ๋อ
มีค่าบริการ มีน้ำมันโช้คประมาณ 1,600 บาท แต่ถ้ากรณีจะเปลี่ยนซีลโช้คก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ครับ
เปลี่ยนตามนี้ไหม หรือยางนอกยังไม่เปลี่ยนไหม หรือยังไง
ยางนอกเท่าไหร่ครับ
ยางนอก605 บาท
เหรอนี่ไปเสร็จแล้วราคารวมหมด
ใช่ครับ รวมหมดแล้วประมาณ 1,600
ถ้าทำหมดเสร็จนี่ใช่ไหมครับ
ถ้าทำหมด ถ้าเปลี่ยน ยางนอกหน้า น้ำมันเครื่อง ไส้กรอง เฟืองท้าย แล้วก็ ซีลโช้คสองฝั่ง
โอเคตามนี้เลยเนาะครับเนาะ
ตามนี้เลยเนาะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่า
ได้ครับไม่รีบครับโอเคช่างตามสบายเลยเนาะเราค่อยมา เพิ่มเติมส่วนนั้นกันแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคช่างตามสะดวกนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนาะ
ครับผม
ได้เลย โอเคเดินดำเนินการ เปลี่ยนแล้ว <laughs> เพราะมันนานยาวมากโอเค
เดี๋ยวเพิ่งเติม
เติมแล้วไม่เป็นไรมั้งแกะแล้วช่างเถอะช่างเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับตามครับผมตามนั้นเลยครับ
อ๋อเติมไปแล้วเติมไปแล้ว
โอเค ต้องอะไรบ้างอ๋อแบบนี้เนาะ
นี่ครับมัน
โอ้
รั่ว
ครับอ๋อมันรั่วใช่ไหมครับอาการของเขาเนาะ
ใช่
อันนี้ยังสามารถเปลี่ยนในนั้นยังไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนทั้งชุดเนาะ
มาเบื้องต้นต้องแกะดูก่อนถ้ากรณีที่เป็นไปนานแล้วอย่างเงี้ยแกนโช้คเป็นรอยอาจจะไม่ดี
อ๋อ อ๋อ ครับอ๋อเหรอครับ
อันนี้เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงถ้ามันมีปัญหา
ได้ได้ครับตอนนี้
เบื้องต้นเป็นเพราะลูกยางมันเสื่อมสภาพก็เลยเป็น
อื มก็ต้องแกะดูเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมแกะดูอีกทีนึงถ้ามันไม่มีปัญหาก็ไม่ได้ไปแจ้งถ้ามีปัญหาเดี๋ยวผมไปแจ้งอีกทีนึง
ได้ ได้ครับผม
ในส่วนของแกนโช้ค ครับ
ขอบคุณมากครับ ต้องแกะตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันท่านผู้ชม ไวจัง โอ้เป็นไงบ้างครับ
แกนไม่ค่อยเป็นรอยหรอกครับนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ถึงกับจะรั่วหรอกแต่ผมไปล้างรอยมือ
ลึก ครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ ทดสอบดูหลัง เทสดูเพื่อความพร้อม เป็นที่สาขาจอมพระดูแลลูกค้าดีทีเดียวท่านผู้ชม ก็มาใช้บริการได้นะครับรถ มีปัญหาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลครบวงจร แล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชมรถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางหน้าแล้วก็ เช็ค ภายในเช็ค ลมยางแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสมบูรณ์แบบ เรียบร้อยคุณเฮงยานยนต์สาขาจอมพระ
ชื่อนะครับตรงนี้
ครับ โอเค
ใส่ชื่อนะครับ
พฤหัสนะคะ
อ๋อโอ้นี่พฤหัสบดีเนาะ อ๋อมีกับข้าว
ข้าวต้มผัดก็มีค่ะ
อ๋อ
ข้าวต้มก็อร่อยเหมือนกัน5 บาทเหมือนกันค่ะ
ครับโอ้โหสุดยอดเลยกับข้าว
ข้าวหมากก็ 5 บาทข้าวต้มก็5 บาทค่ะ
ครับเดี๋ยววันพฤหัสกับวันจันทร์เนาะ
จ้ะ
อ๋ออันนี้อะไรผัดไทยเหรอ
จ้ะผัดไทย20 บาทค่ะ
อืม
รับไหมคะ
เอาก็ได้เอาชิ้นหนึ่ง <laughs> ครับ
ขอบคุณนะคะค่ะวันจันทร์
โอเค อ๋อเหรอโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เนาะครับเนาะถุงนี้
จ้ะ
เอาไปแช่เย็นรับประทานน่าอร่อยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ